น้องคือปลาชนิดหนึ่งที่พระเจ้าลืมแก้บัคพระเจ้าทรงลืมใส่ครีบหางให้น้องไว้ว่ายน้ำและลืมใส่ถุงลมปลาให้น้องใช้ลอยตัว ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้จะมาเล่าถึงสัตว์น้ำหน้าตาประหลาดตัวหนึ่งให้ฟังกันนะคะแต่ยังไม่ใช่ตัวนี้ค่ะเจ้าตัวนี้ยังไม่ถึงคิวเจ้าสัตว์รูปร่างประหลาดคล้ายจานข้าวหมาขนาดยักษ์มีครีบนี้ไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่จานข้าวหมาแต่น้องคือปลาชนิดหนึ่งที่พระเจ้าลืมแก้บัคชื่อของน้องคือปลาพระอาทิตย์ที่บอกว่าพระเจ้าลืมแก้บัคมาก็เพราะว่าน้องเป็นปลาที่พระเจ้าลืมใส่ครีบหางมาให้ทำให้การบังคับทิศของน้องนั้นทำได้อย่างยากลำบากน้องเป็นปลาที่ไม่ถนัดด้านการเป็นปลาน้องว่ายน้ำได้อย่างเชื่องช้าสเปะสปะไร้ทิศทางด้วยครีบก้นซึ่งมีลักษณะเป็นครีบเดี่ยวคล้ายกับครีบหางครีบหลังของน้องนั้นมีขนาดเล็กและเคลื่อนที่ได้เพียงเล็กน้อยน้องจึงอาจรู้สึกเหนื่อยเลยไม่ได้ใช้งานมันอีกนอกจากนี้ยังมีอีกอวัยวะหนึ่งที่พระเจ้าลืมใส่มาให้นั่นก็คือถุงลมของปลาที่ปลาเอาไว้ใช้ในการลอยตัวเหนือน้ำน้องจึงไม่สามารถหยุดว่ายน้ำได้ถ้าหยุดน้องจะจมน้ำทันทีอาหารที่น้องชอบทานคือแมงกระพรุนที่เห็นว่าน้องกำลังอ้าปากอยู่แบบนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าน้องหิวนะคะแต่น้องหุบปากไม่ได้เพราะว่าฟันของน้องเชื่อมติดกันจนมีลักษณะคล้ายจะงอยปาก หากน้องได้มีโอกาสเติบโตน้องจะเป็นปลากระดูกแข็งที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลกโดยสามารถหนักได้ถึง 2,400 กิโลกรัมและยังสามารถวางไข่ได้ถึง 300 ล้านฟองต่อครั้งอีกด้วยถึงแม้ว่าจะวางไข่ได้เยอะเรี่ยราดขนาดนี้แต่เหลือรอดมาฟักออกเป็นตัวเพียง 0.5% เท่านั้นความอาภัพของน้องยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เจ้าแมวน้ำและสิงโตทะเลมักจะชอบหยอกล้อกับน้องเพื่อความสนุกสนาน นั่นแหละค่ะศัตรูตัวฉกาจของน้อง ก็นั่นแหละค่ะลืมเจ้าอุ๋งตัวน้อยแสนน่ารักในความทรงจำไปได้เลย ที่เห็นน้องลอยตัวอยู่บนผิวทะเลแบบนี้ น้องยังไม่ได้กลับดาวปลาแต่อย่างใด ด้วยรูปร่างที่เพรียวบางเป็นกระดาษแต่ร่างบานเป็นกระด้งประกอบกับผิวหนังของน้องมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินหยาบกระด้างไม่มีเกล็ดและมักจะมีปรสิตมาคอยกัดกินอยู่ตามตัว น้องจึงชอบนอนแผ่ขึ้นมาอาบแดดเพื่อสปาผิวบนผิวน้ำอยู่บ่อยครั้ง นกและปลาตัวเล็กๆที่มองเห็นพยาธิก็จะลงมาช่วยจิกกินเจ้าพยาธิตามตัวของน้อง ถึงแม้ว่าน้องจะดูเป็นปลาที่ไม่มีพิษมีภัย แต่สำหรับนักเดินเรือแล้วน้องก็ดูจะเป็นอันตรายไม่เบาเหมือนกันเพราะในประวัติศาสตร์โลกปลาแสงอาทิตย์สังหารมนุษย์ไปทั้งสิ้นหนึ่งรายถ้วนเพราะน้องกระโดดขึ้นมาบนเรือทับคนตายแต่น้องไม่ได้ตั้งใจหรอกน้องแค่กำลังสลัดพวกพยาธิออกจากผิวเท่านั้นเอง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ